โอเค ลุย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 สวัสดีทุกคนผมน็อตนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน The Warning Watch แต่จริงๆแล้วเนี่ย ชื่อเกมจะเป็นอะไรไม่สำคัญเท่าชื่อของ Developer Zed_Technician คนดีคนเดิม ผู้มาพร้อมกับตัวเอกในเกมที่ไม่ต้องบอกก็รู้ว่า <laughs> ต้องเป็นคนที่ใจดีใจใหญ่ใจกว้าง เนื้อนมไข่แน่นอนนะครับนะ เกมนี้มันพูดถึงเรื่องราวของตัวเอกหญิงคนหนึ่งที่ทำงานกะดึกนะครับ และมีคำเตือนประหลาดๆนะครับโผล่มาที่ทีวี แล้วเราต้องปฏิบัติตาม ไม่อย่างนั้นอาจจะมีบางอย่างแปลกๆหลายๆเกิดขึ้นก็เป็นได้ ลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับนะปะลุย โอเค โอ้ยังไม่เจอแผนกล้องแล้วยังได้อยู่นะครับนะ อันนี้คืออะไรอะครับ จากบริษัท h o l i t o n Hardware ก็คือหัวข้อคือเซิร์ฟเวอร์ปิดปรับปรุงนะครับ ถึงชื่อพนักงานไม่ใส่ชื่อเราด้วยซ้ำอะพวกออเดอร์ออนไลน์ตอนนี้ที่สั่งเข้ามาน่ะจะยังไม่สามารถที่จะดำเนินการโดยอัตโนมัติได้เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์น่ะมีปัญหาอยู่นะครับนะทำให้ลูกค้าทุกคนเนี่ยที่ติดต่อเข้ามาเพื่อไม่ให้เสียประสบการณ์นะครับในการใช้งานหรือสั่งซื้อนะครับระบบทั้งหมดจะต้องเป็น manual หรือแบบทำมือคือถ้าเกิดคุณสั่งออเดอร์มาเราต้องแบบคีย์เองกรอกเองส่งเองนะครับแบบทั้งหมดเลย ระบบจะกลับมาทำงานได้ตอน6โมงเช้า กูจ็อบทุกคนเฮ้อคืนวันศุกร์ของเราก็ต้องมาเจอแบบนี้อีกแล้วสินะทำตัวให้สบายแล้วกันนะ เพราะว่าคงต้องนั่งอยู่ตรงนี้ทำงานสักพักเลย ให้ตายเถอะนะ นี่มันบ้าไปแล้วนะ นี่เธอต้องเข้างานเร็วแล้วก็เลิกงานสายมาติดๆกันทุกวันในสัปดาห์นี้เลยนะ แล้วเมื่อไหร่เธอจะได้พักผ่อนสักทีล่ะเขาเล่นส่งงานให้เธออย่างเงี้ยไม่หยุดไม่หย่อนเลยอะและดูสิเขาไม่ถึงขั้นเสียสละเวลาในการมาเขียนชื่อเธอให้ถูกต้องด้วย เขียนแค่ว่าชื่อพนักงานใจเย็นหน้าแซมมี่ไม่เป็นไรฉันแค่ต้องกรอกข้อมูลคำสั่งซื้อลูกค้านิดหน่อยแล้วก็เสร็จแล้วล่ะนะ ดูสิ อุ้ยเยอะอยู่นะ ที่หน้าจอ panel คำสั่งซื้อเนี่ยก็จะโชว์ว่าออเดอร์ต่อไปมีอะไร ส่วน panel ทางซ้ายและทางขวาก็คือพวกสินค้าต่างๆที่เรามี ส่วนหน้าต่างด้านล่างตรงกลางก็จะเป็นออเดอร์ปัจจุบัน ที่ฉันต้องทำก็แค่ว่าต้องทำให้รายการสั่งซื้อเนี่ยทางด้านบนและด้านล่างเนี่ยตรงกันออเดอร์เข้ากับส่งออเดอร์ออกให้มันเป็นรายการเดียวกัน แล้วก็จำนวนเท่ากัน แล้วก็ส่ง บอกแล้วง่ายๆนิดเดียว ตั้งใจทำแป๊บเดียวก็จบแล้ว ถ้าทำครบหมดก็พักกันได้เลยโอเค แต่ถ้าเธอว่างั้นนะก็คือเป็นบริษัทพวกฮาร์ดแวร์นะครับ พวกอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับเขาเรียกวัสดุก่อสร้างใช่ พวกนั้นมีเครื่องมือแล้วก็วัสดุอยู่ เห็นไหมล่ะแซมมี่ ตั้งใจทำแป๊บเดียวก็เสร็จ ดูสิเราทำเสร็จก่อนที่เธอจะพูด โอ้ ประกาศฉุกเฉินจะส่งผลถึง6โมง1วินาที ว่ามีภัยคุกคามใหม่กำลังเข้ามาลุกลาน เดอะโนอาแนะนำให้นอนอยู่เงียบๆจนกว่าจะเช้า อย่าดึงดูดความสนใจของพวกมัน ประกาศเตือนภัยอีกแล้วเหรอ นี่มันครั้งที่2ในสัปดาห์นี้แล้วนะ ว่าแต่เราจะเอาไงกันดี เราก็ต้องทำงานต่อนิดหน่อยแล้วค่อยไปนอนกันละมั้งซัมมี่ ให้เรามั่นใจว่าหน้าต่างทุกบานต้องล็อกเอาไว้ เธอแน่ใจไหมว่าคืนนี้เธอไหวน่ะ ตรงนี้ก็มีหน้าต่างนะ แล้วก็มีอีกอันที่ห้องรับแขก แล้วก็มีอีกอันที่ห้องครัว แล้วก็มีอีกอันที่ทางเดิน แล้วก็มีอีกอันที่ห้องนั่งเล่นเหมือนกัน ถ้าเกิดไฟกระพริบมันแสดงว่ามีบางสิ่งพยายามจะเข้ามา ให้มั่นใจว่าหน้าต่างทุกบานล็อกอยู่ อย่าให้มันเข้ามา มันไหน โอเค โอเค firewood 1 2 3 แล้วก็ kitchen sink 1แล้วผมจะลุกออกไปยังไงอะ garage door 3แล้วก็ nail gun ตัว N น่าจะอยู่ตรงทางนี้ ไฟกระพริบละอีก2ปึ๊บ ก็คือมันจะเข้ามาห้องไหนอะห้องนี้กระพริบคือมันพยายามเข้าเหรอ แต่มันล็อกอยู่นะ แป๊บนะครับทุกคน โอ้โห แม่งมีหน้าต่างโอ้ยตกใจ โอ้ <laughs> โอ้ my god โอ้ my god แย่แล้วทุกคน มันยิ่งใหญ่เกินไปใจมันสั่น โอเค กลับมาทำงานต่อนะครับ ไม่รู้ว่าส่งผิดจะเป็นยังไงนะครับ แต่ไม่ค่อยอยากลองเท่าไหร่เลย ผมรู้สึกว่าตามเรื่องทำงานได้ดีนะครับ ก็จะได้เล่นไป take เดียวผ่านๆนะครับ จะได้ให้ทุกคนเห็นนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเล่นเกมเก่งมาก ต่อไป nail gun แล้วก็ yard bag ตึ๊บตึ๊บเสร็จ ผ่านไปทีละชั่วโมงใช่ไหมครับ ตอนนี้เวลาคือ 5 ทุ่ม 44นี่ผมเล่นช้าไปเหรอ โปรดจำเอาไว้ ถ้าเกิดเราช้าเกินไป มันจะสามารถเข้ามาถึงตำแหน่งของเราได้ ให้มั่นใจว่าประตูทุกประตูนั้นล็อก เธอทำได้ดีนะ แต่จำให้ขึ้นใจนะ ว่าเรายิ่งทำนานแค่ไหน ทุกอย่างก็จะยิ่งยากขึ้นเท่านั้น เธอต้องไม่ลืมที่จะล็อกประตูที่ประตูหน้านะ แล้วก็ประตูหลังด้วย โอเคจ้าไม่ต้องห่วง หน้าต่างและประตูจัดให้มึงจะแค่ไหนกันเชียววะ อันนี้ก็เอาลง โอ้ มันเริ่ม trigger เร็วขึ้นมากนะครับเนี่ย ประตูหน้าต้องล็อกไว้อยู่ โอ้ลืมไปนะครับว่าฟังก์ชันก้มหน้ายังคงชัดเจนเสมอมาและเสมอไป ถ้าไม่กระพริบก็ลุยต่อได้ เสร็จ หรือจริงเราเล่นเก่งวะ ถ้าเกิดก๊อกน้ำไหล อาจจะกลายเป็นน้ำต้มร้อน อย่าปล่อยก๊อกน้ำให้ไหลทิ้งนานเกินไป ถ้าเกิดได้ยินเสียงน้ำไหล แสดงว่าควรอันตรายแล้ว มันสามารถเดินทางผ่านหมอกได้ รีบปิดน้ำให้ไว อ๋อ น้ำที่ออกมาจะกลายเป็นน้ำร้อน น้ำร้อนทำให้เกิดหมอกเกิดควัน มันจะทะลุเข้ามาได้ บอกเลยว่าแจ๋วจัดจัด มาละ มันจะแค่ไหนกันเชียววะ อยากรู้จริงๆเลยในน้ำ น้ำ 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 ยังกระพริบอยู่ครับ ยังกระพริบอยู่แสดงว่าไม่ใช่แค่อันนี้อันเดียว นี่ นิ่ง นิ่งละ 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 โอเคทำงาน โอ้ย โห ตัวใหญ่ๆ ถ้าไม่ใช่ผีผมกลัวหมดนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ คนที่มีของใหญ่เนี่ยผมกลัวเสมอนะครับนะ เจอของใหญ่แล้วใจมันสั่น นิ่งยัง นิ่งแล้วแหละ โอเค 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 joint compound vacuum kitchen sink kitchen sink เสร็จครบ แล้วไงต่อ จะ6 โมงแล้วครับตี 5:12นะครับคำเตือนให้ระวังตัวไว้มันสามารถอยู่ได้มากกว่าหนึ่งที่ในเวลาเดียวกันบางส่วนของมันตอนนี้ยืนอยู่อีกฝั่งของประตูคุณต้องโยนเกลือใส่ประตูทุกครั้งที่มันพยายามจะเข้ามามันจะช่วยชีวิตคุณได้คงต้องพยายามตั้งใจให้ผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้เกือบแล้วล่ะอีกนิดเดียวอย่าลืมหยิบเกลือมาจากห้องครัวนะเธอต้องใช้มันเธอทำได้แน่นอนเดโบล่าทำไมถึงเป็นงูที่น่ารักขนาดนี้วะแซมมี่แล้วผมจะรู้ได้ไงว่าประตูกำลังจะถูกพังเข้ามาต้องฟังเสียงเหรอ โอเคแล้วก็ โอ้หลายรายการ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  โอ้ my god โอ้ my god แม่งปรากฏได้มากกว่าหนึ่งที่นะเว้ย สวัสดีพี่ชายว่าแล้วมันต้องอยู่มุมนี้ผมว่าแล้วมันเป็นมุมหลอกหลอนมุมหลอกหลอนมุมหลอนหลอกมุมที่ทำให้ใจเราสั่นเทาเกลือกูอยู่ไหน Where is my salt ต้องถือไปด้วยให้ยังไงนะให้ที่ประตูงี้ใช่ป่ะ อ๋อกด space ในการปา เข้าใจละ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 ต่อไป wood plank 1 2 Alan Range 1 2 3 4 5แล้วก็ garage door มา โอ้โหเริ่มเล้าแล้วครับ เอ้ยเข็มนาฬิกา ค้างอยู่ที่เลข6เจ้าสิ่งชั่วร้ายนั้นมันได้กลับไปยังที่ที่มันมาอย่างที่มันต้องการและไม่อยากถูกพบเห็นในตอนที่ดวงอาทิตย์ขึ้นหรือเมื่อภัยคุกคามนั้นหายไปแล้วเสียงแจ้งเตือนก็เงียบลงแต่ไงก็แล้วแต่ คืออะไรอะครับผมทำงานไม่ทันหรอจากตัว Hollington Hardware and Home Improvement นะครับผมบอกว่าไม่สามารถทำงานนะครับถึงกำหนดเส้นตายได้นะครับถึงคุณพนักงานคนก่อนหน้าดูสิแม่งเขียนโคตรเชี่ยเลยนะครับเราอยากจะขอแจ้งคุณว่าการทำงานอันไร้ประสิทธิภาพของคุณในช่วงที่ผ่านมานั้นมาทำให้คุณถูกไล่ออกที่โฮลิงตันนี้เรามองหาการทำงานอันมีประสิทธิภาพความไร้ประสิทธิภาพของคุณนั้นพิสูจน์เห็นแล้วว่าคุณนั้นไม่คู่ควรกับบริษัทแห่งนี้ทำงานโดยที่ไม่ยอมนอนนะครับสุดท้ายตื่นมาแม่งก็ไล่กูออกอยู่ดีโคตรเชี่ยถึงพยายามทำเต็มที่แล้วแต่เดโบล่าก็ยังไม่สามารถทำถึงเส้นตายได้และตำแหน่งงานที่เธอพยายามทำอย่างเต็มที่เพื่อให้ยังคงรักษาไว้ได้ก็ถูกแทนที่ด้วยใครบางคนเร็วก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้นซะอีกโดนเรียบร้อยครับบริษัทเชี่ยๆนะครับโฮลิงตันมี start กับ continue continue นี่ไปไหนอ่ะมันอยู่ wave ไหนอะครับน่าจะเป็น wave แรกมันก็คือกลับมาเล่นใหม่เลยเหรอ ผมต้องหันไปดูเวลาเอาเริ่มที่เที่ยงคืนโอเคเข้าใจละงั้นผมต้องเร็วกว่านี้นะครับเริ่มที่เที่ยงคืนแสดงว่าผมสามารถที่จะบริหารเวลาดีๆได้โอเค มา เบย มีอะไร เงาใครเงาใคร อย่านะมึงอย่านะมึงเป็นมวยนะอย่านะอย่านะอย่านะ อย่านะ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  โอ้โหโอ้โห เชี่ยมันจะชัดเกินไปแล้วอย่านะกูสาดเกลือเลยนี่แน่ โอเค โอเคอย่านะมึงอย่านะมึงวันนี้แค่ใจสั่นเฉยๆหรอกมาจะเท่าไหร่กันเชียววะตั้งใจเล่นสุด เสร็จ ครบ น่าจะเป็นอีกฉากจบหนึ่งที่ผมชนะ โอเค โอเค ของใหญ่ได้อยู่ ไม่ใช่ โอเค แล้วเราก็ผ่านมันไปได้อีกครั้ง ประตูล่ะ ล็อก หน้าต่างล่ะ ปิดเรียบร้อย ก๊อกน้ำล่ะ ปิดหมด แล้วประตูหน้าล่ะ โรยเกลือใส่ไว้ทุกอย่างตามที่ว่าเลย และด้วยความที่เธอสามารถจัดการงานทุกอย่างได้ทันเวลา เธอรู้ไหมหมายความว่ายังไง หมายความว่าเราจะได้มีโอกาสได้พักผ่อนกันสักที ในที่สุดใช่แล้วล่ะ เธอควรจะไปรีบนอนก่อนที่ไฟมันจะกระพริบอะไรอีกนะ ไม่ต้องบอกฉันหรอกนะ คือถ้าหลับแล้วอ่ะมันก็ไม่มีอะไร โอ้ใช่ไหม คือถ้าหลับก็คือจบ เดโบล่า ราตรีสวัสดิ์ ขอให้เธอฝันดี ราตรีสวัสดิ์เหมือนกันแซมมี่ เจอกันตอนเช้านะ โอ้ได้2ดาวเลยโอ้ตอนไม่ได้ก็ไม่ได้ตอนได้ได้2แล้วผมจะรู้ได้ไงว่าดาวไหนกับดาวไหนมันคือดาวอะไรอ่ะ อยากรู้ว่าถ้าเกิดโดนโจมตีใส่จะเป็นยังไงอ่ะ ลองไหม เย่ ฉกฉันเลย Come on ฉกฉัน โอ้ดวงตาหื่นกระหาย หน้าต่างที่ไม่ได้ล็อกไว้ ตอนนี้นะครับ เจ้าสิ่งนั้นนะครับ ได้พยายามเข้ามาที่หน้าต่าง ไม่รู้นะครับ แล้วคือแค่นี้เหรอ ไม่เข้ามาฉกผมเหรอ แค่เฟดดำเหรอ ฮ่า ไม่มันเลย ก็ถือว่าแจ๋วนะครับ เป็นหนึ่งในภาคที่เรามีตัวละครแบบเป็นเพื่อนคุยอยู่กับตัวเองใช่ไหมครับแซมมี่นะครับ ซึ่งก็ดู feel good ทุกครั้งที่ผมเล่นของเซตนะครับ ถึงเนื้อหามันจะง่ายๆมีอะไรนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ได้กลับไปนะครับ ในเกมแบบเขาเรียกว่าอะไรนะครับ แบบ ชนะแบบดีสุดนะครับ best ending อ่ะมันก็จะค่อนข้าง cheer up chill ๆรู้สึกแบบได้พลังบวกกลับมาไม่มากก็น้อยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าแจ๋ว และนี่คือ The Warning Watch นะครับ ได้สิ่งที่ต้องการกลับไปไหมครับ ได้สิ่งที่คิดไว้กลับไปหรือเปล่า เราต้องการสิ่งเดียวกันใช่ไหม หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับนะ ดูจบแล้วชอบกันกดไลค์นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย สวัสดีนะครับ